กล่าวอีกหนึ่งรอบนะครับ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า ผู้ร่วมพิธี พนมมือ
ฐานทัพเรือสัตหีบ ตามคำสั่งกองทัพเรือที่ สองแปดหกทับสองห้าหกสาม ลง ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องการปลดทหารกองประจำการรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหนึ่ง ผลัดที่สาม ให้ปลดเป็นทหารกองหนุนในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยให้หน่วยต่างๆการทำพิธีปลดทหารกองประจำการ และผู้บัญชาให้โอวาทแก่ทหารประจำการต่อไป ทหารกองประจำการสังกัดราชการทหารทั้งเก้าสิบสี่นายการปฏิบัติราชการด้วยดีมาโดยตลอดกองประจำการนี้กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบได้จัดทำประกาศเกียรติคุณและของที่ระลึกให้แก่ทหารทุกนาย ในโอกาสนี้ขออนุญาตผู้บัญชาได้มีความเชื่อมั่นในการปฏิบัติตนหลังจากปลดประจำการ
ทหารกดกล่าวตามข้าพเจ้า พลทหาร ต่อหน้าผู้บังคับบัญชาว่า ต่อหน้าผู้บังคับบัญชา จะเป็นพลเมืองดีของชาติ จะเป็นพลเมืองดีของชาติ จะประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ จะประพฤติในสิ่งที่ควรประพฤติ ละเว้นในสิ่งที่ควรละเว้น ละเว้นและรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพแห่งองค์พระมหากษัตริย์แห่งองค์พระมหากษัตริย์ข้าพเจ้า
ขอเรียนเชิญผู้กองรักษาความปลอดภัยฐานทัพเรือสัตหีบและผู้บัญชาธินรัตน์เอี่ยมสะอาดพลทหารบัณฑิตคำพุทธา พลทหารศิริวัฒน์ชาลี พลทหารสุทธิชัยประสานผล พลทหารอุดมชาติสมบูรณ์ พลทหารกสิริแสนชัย พลทหารพานุเดชขยัน พลทหารธีรวัฒน์เทียสาย
ไป ไป
พลทหารรัตการบุตรพรหมพลทหารจิรพลนวลตาพลทหารอาภรณ์มนตรีเขียวเขียวสาทอง พลทหารอมรินทร์สันติกร
ซ้าย หัน หน้าเดิน
พลทหารวิรัตมิ่งขวัญ พลทหารสถิตพงษ์คงขวัญยืน
ซ้ายหัน
พลทหารสามารถสมผิว พลทหารโยกรางีตันพลทหารกิติศักดิ์จอมเกาะ พลทหารจิรวัฒน์รุ่ง
หัวหัน ได้หัน
ความขอบคุณ ที่ทุกคน ตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ และมีความประพฤติที่ดีมาตลอดในห่วงรับราชการ เป็นทหาร ได้อะไรมากกว่า ที่เราคิด เรื่องจริง เพราะตลอดห่วงที่ผ่านมา น้องๆทุกคน จะได้เจอได้สัมผัส ทั้งสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ชอบ และสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งไม่ดี เช่นกัน อย่าไปปฏิบัติ
แบบนี้เลยเหรอ มีเย็นครับ มีเย็น
ครับ ถามมองกล้องครับ